ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาวยโสธร Channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะนะครับมา ให้ช่างครับเซ็ตโชคอัพหน้าของเจ้า Forza นะครับสามห้าศูนย์นะครับผมนะพอดีช่างเขาเป็น ที่เซ็ตโชคอยู่แล้วนะครับเขาบริการนอกสถานที่นะครับขับรถมาถึงบ้านเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถก่อนนะครับ ก่อนที่ช่างจะถึงจะถึงบ้านเรานะครับ โชคนะครับมัน เขาเรียกว่าอะไรมันปักนะครับผมนะเวลา ขับรถต่อรอยต่อถนนอะไรเงี้ยมันจะสะเทือนถึงมือเรานะครับ โอเคครับทุกคนก็รอช่างมาแล้วก็ดูวิธีการเซ็ตโชคนะครับผมนะ โอเคครับตอนนี้ก็ช่างก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ได้ทำงานถอดนะครับ เดี๋ยวถอดเสร็จเช็ดเซ็ตน้ำมันเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม เพราะว่าถ้าถ่ายตอนนี้ก็อาจจะเสียงเครื่องมืออาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอน ถอดเสร็จนะครับ น้ำมันที่เราเซ็ตเบอร์มันจะหนืดกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนืดกว่า standard standard ก็จะมาเบอร์ประมาณเบอร์สิบครับ
อืม
ของเรามันจะใช้เบอร์ยี่สิบ
ก็ใครดูคลิปผมแล้วต้องการทำก็ติดต่อช่างไปได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับ ผมก็เอาลิงก์มาจากในกลุ่มนั่นแหละ <laughs> ตามหาอยู่นานนะครับ ก็จะมีเวลาตอบช่วงเย็นเนาะถ้าโทร
ใช่
ช่างตอนกลางวันก็ เนี่ยครับยุ่งยากอยู่ ตอบไม่ค่อยได้ เฮ้ย น้ำมันดำเลยเหรอ
เจ็ดร้อยโล
นี่เจ็ดร้อยกิโลนะเนี่ย
มันดำเร็วครับน้ำมันติดรถมา เป็นน้ำมันไฮดรอลิกธรรมดามันไม่ใช่ น้ำมันโชคโดยตรง
อืม
เหมือนกับพวก วาย เอส เหมือนพวกโอลินโมตุนพวกโฟโตไลน์พวกนี้ ก็จะทำมาโดยตรงจะลื่นกว่า
ครับ นี่ครับทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้จะได้ความรู้นะครับแล้วก็ติดต่อช่างมาได้เลยนะครับรีบทำนะผมนะ มีผลต่อซีลต่ออะไรเราเนาะ
ใช่ครับ
เดิมๆอย่างนี้คือได้กี่กิโลไม่รู้พี่
เอ่อเดิมๆหมายถึงว่ายังไงครับ
มาจากโรงงานครับ
หมายถึงน้ำมันโชคเลยพี่
ครับ
เอ่อถ้าตามหลักจริงอะครับหมื่นโลควรเซ็ตทุกหมื่นโล
อืม
แต่ทีนี้ว่าตัวน้ำมันตัวนี้มันจะดำเร็ว วิ่งพันโลหรือพันห้านี่ก็ดำแบบข้นกว่านี้ครับนี่คือแบบดำยังออกแดงๆอยู่
เนี่ย นี่ครับทุกคนดูสิ นี่เจ็ดร้อยกิโลนะครับ ดำหมดแล้ว เราก็จะใช้น้ำมัน วาย เอส เอส นะครับเบอร์เบอร์ยี่สิบใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นเบอร์ยี่สิบ แล้วแต่ช่างนะครับแล้วแต่ช่างว่าเขาจะใช้เบอร์ไหนแล้วแต่สูตร
แล้วแต่ช่างใช่ไหม แล้วแต่สูตรเนาะ
ใช่
โอเคตอนนี้ก็ทำการล้างเนาะล้างโชค อ๋อไม่เกี่ยวกับหนึ่งหมื่นโลใช่ไหมถ้าถ้าหนึ่งปีถ้าเราขับอยู่บ่อยๆเนี่ย
ใช่ครับ น้ำมันหมดสภาพนะครับ
แต่ถ้าไม่ถึงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีเนาะ
ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ปีนึงอ่ะส่วนใหญ่จะหมื่นกว่าอยู่แล้ว
หมื่นกว่า
ใช่จากสายจอดอ่ะ
บางบางคน บางคนไหลๆไหม
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะเผื่อๆไว้ ปกติใช้ Facebook แค่ Forza DIY ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ถ้าเป็นเฟซบุ๊กงานจะเป็นเป็นเฟซบุ๊กนั้น
แต่แต่
เลย
เพจก็มีเนาะ
เพจก็มีแต่ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ลงเพราะมันมีปัญหาอะไรไม่รู้
อืมว่าผมผมหาไม่เจอเพจผมหาเจอแต่
ใช่
Forza DIY
เพจของผมพอไม่ค่อยไม่ได้ค่อยได้ไม่โปรโมทไปอะไรมันก็เลย
ไม่ค่อยได้โพสใช่ไหม
อืมมันมันเลยแชร์ไม่ได้ไม่รู้ Facebook มันอัปเดตไงมันผมปกติผมจะแชร์คู่กันไง
อืม
แต่นี่มันมีปัญหาอะไรไม่รู้มันแชร์
Facebook เดี๋ยวตามขึ้นหน้าจอเลยนะทุกคนตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ ก็สามารถติดต่อได้นัดคิวดีๆแล้วกัน <laughs> แต่ผมติดต่อตั้งนานแล้วเนี่ย
เรามาสอบถามรายละเอียดได้
ใช่
ทักมาสอบถามรายละเอียดก่อน
ครับ นัดวันกันให้จริงจังอะเนาะ
ครับ ได้วันไหนค่อยว่ากัน
อ่า เดี๋ยวช่างเขาจะนัดคิวให้
ส่วนใหญ่รอคิวก็ไม่นานนะครับประมาณเดือน
แต่มีช่างมีงานทุกวันนะครับก็ ต้องสอบถามกันรายละเอียดกันก่อน โอเคครับขั้นตอนนี้ก็เป็นการใส่น้ำมันนะครับ เมื่อกี้ช่างก็ได้ทำการความอ่าทำการทำความสะอาดโชคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประกอบ ใส่น้ำมันแล้วก็ ไล่อากาศเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหมครับ ไล่อากาศนะ
การไล่
เดี๋ยววิธีการอะไรต่างๆก็ขอเก็บไว้แล้วกันครับผมนะไม่ขอบอกแล้วกันเพราะว่ามันเป็น เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผมนะถ้าต้องการเซตก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ Forza DIY เบอร์โทรก็อยู่หน้าเฟซนะพี่เนาะ
ครับผม
ติดต่อได้เลยครับ ส่วนมากก็จะอยู่กรุงเทพสมุทรปราการชลบุรีอะไรแถวนี้ใช่ไหมพี่
หลักๆจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลครับ
อืม
ถ้าจะนอกเหนือปริมณฑลก็จะมีชลบุรีมีอยุธยา
อ๋ออยุธยาก็ไป
ใช่ครับอยุธยา
ระยะทางก็เท่ากับมาชลบุรีไหม
นนทบุรี เอ่ออยุธยาจะไกลกว่า
ไกลกว่าเนาะ
ครับอยุธยามันจะเกือบ มันประมาณแปดสิบโล
อืม เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะให้ชมการเซ็ตโชคเซ็ตน้ำมันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปลองให้ดูว่า เซ็ตโชคหน้าใส่โชคหลังเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะหนึบ เข้าโค้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราดูการเซ็ตโชคเฉยๆนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็เซ็ตโชคเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการประกอบนะครับผมนะ ก็จะหนึบ ขึ้นเนาะ ความหมายของการเซ็ตโชคเซ็ตน้ำมันดีกว่าเซ็ตน้ำมันโชคดีกว่า
หรือเรียกง่ายเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์น้ำมัน
อ่าเปลี่ยน เปลี่ยนเบอร์น้ำมันดีกว่า เอาให้แบบเข้าใจง่ายเนาะ มันจะมีอีกอันนึงอะไรนะพี่ที่ว่าโชคสปริงของ วาย เอส เอส ใช่ไหม
อ่าเป็นชุดชุดคิด
ตัวนั้น คิดคิด ตัวนั้นราคามันก็จะสูงหน่อย
สี่พันสี่พันห้า
โอ้เนี่ย เอาแบบนี้
แต่พวกนั้นจะเหมาะสำหรับพวกสายทริปจริงๆ สายชอบทริปชอบเที่ยวทางไกลอะไรเงี้ยจะเหมาะ
อืม
แต่ถ้าเราเอ่อแค่ว่าขี่ทำงานซื้อกับข้าวส่งลูกไปโรงเรียนอะไรพวกนี้ก็
แบบนี้ดีกว่า
ซื้อเฉยดีกว่าประหยัดงบ
ใช่ นี่ครับทุกคนทำไว้ดีกว่านะ ดีกว่าให้มันแบบปักปักปักขี่ไม่สนุก
ถ้า ข้อเสียของข้อเสียของการที่พี่ปล่อยปล่อยให้มันตกหลุมหรือว่าโคโรนามันปักอ่ะ มันจะลามไปถึงลูกปืนคอด้วย
อืม
อ่าทีเนี้ยถ้ามันปักปักคือด้วยความที่มันปักปุ๊บมันจะขึ้นลูกปืนคอทำให้ลูกปืนคอเราเสียให้มันตกร่อง
อืม
แต่แรกๆอ่ะอาจจะมีลึกคอหลวม
ครับ
พอไปมาปุ๊บลูกปืนตกร่องทีนี้ลูกปืนคอเสีย
อือฮึ นี่ครับทุกคนเป็นความรู้นะ ใครที่ดูคลิปอยู่ก็ เก็บไปพิจารณาใครที่ยังไม่ทำนะครับทุกคนทำไว้ดีกว่าเสียใจที่หลัง
เสียน้อยเสียง่ายครับเสียน้อยให้เสียง่าย เสียมากให้เสียยาก
เดี๋ยวมันลามไปถึงแกนชงแกนโชคเนาะ
ใช่
ซีลโชคพวกนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะใส่บูทหน้าหลัง ไอ้ตัวนี้สำคัญเลยครับบูทหน้าหลัง ว่าเราเดินทางไกลๆนะครับ ใช้รถเป็นนานเนี่ยมันจะส่าย เพราะว่าหล่อหล่อเขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นรูปล้อแม็กมาเนี่ย แกนเหล็กกับกับตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่เนื้อเดียวกันนะครับทุกคนมันจะ เขาเรียกว่าอะไรผมก็อธิบายไม่ถูก โอเคทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยก็รอประกอบเสร็จนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนั่นแหละครับจะขยมให้ดูว่ามันหนึบ แล้วก็คลิปหน้าเหมือนพูดกันเนาะ นี่ครับมีบางโคนบางโคนในเขาเรียกว่าบางโคนในด้วยทุกคนถ้าใครจะใส่ก็ บอกพี่แกด้วยนะเวลาทักมา ฟึบ นี่เลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวช่างขยมให้ดู
ครับ
โอเค สมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนให้ช่างเอิญบอกราคานะครับ ทั้งเซ็ตโชคแล้วก็บูทหน้าหลังนะครับ
ครับเอ่อ ตัวเซ็ตโชคนะครับจะมีอ่าสองราคาคือในกรณีที่ของพี่เขาเซ็ตไม่โหลดก็คืออยู่ที่ แปดร้อย บาทครับผมตามรูปก็คือถอดล้างทั้งระบบเปลี่ยนน้ำมันใช้เป็นน้ำมันของ วาย เอส เบอร์ ยี่สิบ
ครับ
ครับผมถ้าเป็นในกรณีโหลดของเราจะเป็นโหลดแบบเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนสปริงทั้งทั้งบนทั้งล่างและบนเปลี่ยนสปริงคู่ครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทมีทั้ง หนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง นิ้วครับผม ตัวบูชล้อหน้าตัวนี้ราคาพร้อมเปลี่ยนที่ หกร้อย บาทครับ
ครับ
บูชล้อหลังราคาพร้อมเปลี่ยนอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
ครับผม
แล้วรวมเป็นของผมนี่
อ่าของพี่นี่คือทำสามอย่างผมลดให้จากเก้าร้อยบูชเก้าร้อยห้าสิบ บาทเหลือ เก้าร้อย บาท บูชหน้าบูชหลังรวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเซ็ตโชคแปดร้อย บาทรวมเป็น สองพันห้าร้อย อ่า สองพันสามร้อย บาทครับ
โอ้โห ทุกคนดูครับราคาถูกมาก ดีกว่าใส่เองแน่นอน <laughs> ทั้งวันนะถ้าทำมาเองอ่ะ เป็น สองพันสามร้อย เนาะ
ครับผม
สองพันสามร้อย โอเคครับ เดี๋ยวทำการชำระค่าเสียหายให้ช่างเอิญก่อน สำหรับคลิปนี้ครับ ผมต้องลาทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดได้ครับ เฟซบุ๊กของช่างนะ แล้วก็เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์เลยเนาะ
ครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวลองนะครับ ลองว่าความหนึบนะ กำเบรกหน้าไว้นะทุกคนแล้วก็ หนึบ นะครับผม แตกต่างจากของเดิมเลยนะครับ หนึบมาก โอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ค่อยไปลองว่ามันมันหนึบแค่ไหนนะผมนะ ลองขับดูแล้วก็เข้าโค้งดูนะทุกคน โอเค